โอ้ในกันนามารามันกูปนพลาย บุญนำนาย แอบไปยืนตอดแนตสังเกตหา รู้ดีว่ามันนี้ น้อยโดยปัญญาตั้งใจกล้า มายืนไกลนี่ยกมือขึ้นไหวมัน ออสวัสดีครับน้องยินดีต้อนรับ แล้วนั่นหรือครับพี่อยาก แล้วหน้ามานะ เราก้าวมาทำความรู้จักผูกไมตรี ตั้มปฏิสันทาน หวัดดีนะครับพี่ยักษ์ ผมชื่อบุญนำ อะไรวะปีนี้มนุษย์ไม่เห็นข้าวไม่เห็นขนมจริงๆชื่ออะไรนะมึงอ่ะบุญนำครับ มาจากไหนอ่ะ องค์ราชาส่งมาแถมให้อีกคน กลัวว่าสองคนนี้ท่านจะไม่อิ่มท้อง มึงมียาพิษอยู่ในท้องใช่ไหมไม่มี ไอตัวหลังอ่ะ ไม่มีมีหลังสุดโน่นคนเดียวเหรอ หลังสุดก็ไม่มีแต่เมื่อกี้แมงบอกว่ามียาพิษอยู่ในท้องอ่ะ มึงไม่กินก็คุกกี้ได้แหละ ไม่มีแล้วเหรอเออดีแต่เชื้อปีกอยากเต็มนั่น อย่างนี้ได้นี่แต่กูเล่นแกงหอบ้องเดี๋ยวมึงก็ได้เลย ไอ้ยักษ์ครับกินผมก่อนนะครับเออมึงหน้าตาสะอาดสะอ้านดีนี่ แต่ก่อนจะกินช่วยบอกประวัติชีวิต และ ความเป็นไปเป็นมาให้ผมทราบหน่อย อะไร ท่านชื่ออะไรมาจากไหนและเพราะเหตุใดถึงมาจับมนุษย์ทุกปีปีละครั้งเนี่ย รู้ไปแล้วมันมีประโยชน์อะไรอะ มึงตายแล้วมึงจะมีประโยชน์อะไรอาหารของกูก็คือเนื้อหนังของมึง แต่มนุษย์เราเชื่อกันอย่างนี้นะยักษ์ ในร่างของมนุษย์นี่มันมีส่วนประกอบสองส่วนคือหนึ่งเนื้อหนังมังสาแต่สองจิตวิญญาณ ท่านกินผมได้แต่เนื้อหนังมังสาร่างกายข้างนอกจิตวิญญาณท่านกินไม่ได้ มันจิตวิญญาณมันไม่มีที่อาศัยไม่มีร่างจะอยู่มันก็ไปสู่เมืองยมบาล ถ้ายมบาลต้องถามว่าไอ้บุญนำทำไมมึงสิ้นชีวิตอ่ะ ผมก็ต้องบอกว่าโดนยักษ์กิน ทีนี้มนุษย์ที่ท่านกินไปเยอะแยะ ไม่เคยรู้ว่าท่านชื่ออะไรมาจากไหนท่านเพียงบอกเท่านี้ผมจะนำชื่อเสียงนำความยิ่งใหญ่ของท่าน ไปประกาศโฆษณาในเมืองยมบาลให้ดังให้ยิ่งใหญ่ไปเลย จริงเว้ย <laughs> ไอ้ฮะ งัวเราะอะไรกูช่วยมึง ไม่ต้องเอารอบมากันนั้น หัวช่วยไปแล้วหัวกลับให้กู อยากแหม ออกได้แปดแปดร่องเนี่ย มันปลื้มเลยอยากดูไม่ใช่มันใช่ มึงเชื่อกู มึงว่าอะไร ถึงไงมันว่ารอบ เพราะฉะนั้น กูเล่าเลยมึงจำได้เลย จำได้ดี <laughs> มึงเยาะเย้ยกูไอ้เปรต กูจะไม่หัวเราะกลับให้มึง มึงแกล้งแล้วนี่ มาดิดิ อ่ะเรื่องไรแม่กูกัน มึงจำให้ดีนะไอ้บุญนำครับเออ ถ้าชื่ออะไรอ่ะกูมีชื่อว่ายักษ์เพลิงการ เพลิงการ มาจากดินแดนนครลับตะวันบ้านเมืองของยักษ์นั้นไม่ค่อยมีแสงสว่างของดวงอาทิตย์ เพราะฉะนั้นยักษ์ทุกตัวมองเห็นในความมืด พ่อกูชื่อเพลิงกันกูนี่ชื่อเพลิงการกูมีน้องสาวคนหนึ่งเกิดมาหน้าตาเหมือนมนุษย์มีชื่อว่าเพลิงแกบใครบอกมึง กันการแกบ ชื่อทานวัน หน้าตาเหมือนมนุษย์เหมือนพวกมึงเนี่ย พอถึง เดือนนี้แหละมันเจ็บป่วยทุกปี หมอยาในเมืองยักษ์รักษาไม่ได้กูจำเป็นต้องมาจับมนุษย์ เอาไปทำอะไรทำยาช่วยชีวิตน้องกู ทำคลื่นมนุษย์ทำยา ผูกติดกับเสาหลัก เดี๋ยวใช้ไม้เรียวเคี่ยนเคี่ยนจนตาย เสียงร้องไห้คร่ำครวญของมนุษย์เมื่อน้องกูได้ยินมันจะฟื้นแต่สิบเอ็ดเดือนพอถึงเดือนนี้ป่วยอีก มนุษย์ที่ตายจากการโดนเฆี่ยนนั้นเอามากินเลี้ยงฉลองกันในหมู่ชาวยักษ์ แต่มันนกเรือ ชาติเวท อะไรอ่ะ เอาชีวิตเพื่อนไปต่อเติมชีวิตโลกมึง น้องมึง บาปตายห้อง ที่แม่มึงเอาลูกครอบปลาจอนมาคั่วให้มึงกิน มึงช่วยไปไล่ไข่ไปเลย เพื่อนไม่ทันรู้จักคนเอานางไปตักมาแกงคั่ว ไม่บาปว่าไป อย่าแรงไรมันนี่กู โยดีดีโยไหนอยากแกคั่วมึนพอนะ แต่ท่านต้องการให้น้องท่านหายป่วยโดยเด็ดขาดไหมไม่ต้องการให้หายแล้วคุณมาจับมนุษย์ทำไมทุกปี ท่านมองดูดิในเมืองมนุษย์ก็อยู่กันอย่างพี่อย่างน้องมีโรงพยาบาลใครป่วยก็รักษา มีวัดวาสอนให้คนรู้รักสามัคคีรู้ช่วยเหลือเกื้อกูลเมืองมนุษย์นี่เออ เขาช่วยกันยังไงอ่ะนะเมืองมนุษย์นี่ช่วยทุกอย่าง ซื้อมาแล้วกินไม่หมดก็ช่วยมึก แล้วมันช่วยอะไรน้องกูได้ ข้าจะไปรักษาให้ น้องท่านเป็นมนุษย์เรามียาแบบชาวมนุษย์หายป่วยเด็ดขาด มึงจะหลอกไปฆ่าน้องหรือเปล่าแล้วเราจะได้กลับเมืองยังไงเล่า เรารับประกันว่าแต่น้องท่านไม่หายเราก็ยอมตาย เออน่าสนใจไว้ไม่ใช้เวลาสักกี่วัน แต่น้องกูหายเองตายเองนั่นกูไม่เอานะมึงบอกให้เด็ดขาดต้องเป็นหมอที่วิเศษกี่วันน้องกูหาย กี่วันดีอะบุญแก้ว ไม่นานนะครับไม่หลงค่ายพื้นที่นุ กี่วันพูดมากี่วันละเพียงข้อสักเจ็ดวัน เออพูดกันให้ชัดเจนอยากมันชอบความชัดเจนใช่ไหมอยากใช่ เจ็ดวันวันนี้เราเริ่มวันเสาร์หนึ่งเสาร์ถ้าไม่หายสองอาทิตย์ไม่ให้ตามจันทร์ไม่ให้ที่กานาพุธออกอัดเจ็ดศุกร์เอาละเว้ย <laughs> ถึงวันศุกร์ไม่หายพวกมึงต้องโดนเข้าหลัก แล้วก็เฆี่ยนจนตายแบบ วิธีการรักษาของชาวยักษ์ ใช่ไหม แล้วกูรักษาแต่แล้วเราก็ถึงวันศุกร์มันเจ็ดวัน กูไม่ให้เกินเจ็ดวันแต่ก็กูกลับมาวันเสาร์แล้วแต่ไม่เกินเนี่ยเอาเขามึงเหลือวันนี้กูว่าไปไหม เราเริ่มรักษาวันเสาร์แต่ครูต้องลองกันเออในนับวันวันเสาร์วัน วันที่ได้หนึ่งหนึ่งนี่ พอวันศุกร์เจ็ดวันไม่ให้ก็เริ่มเสาร์หนึ่งไม่ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดศุกร์ไม่ให้หนึ่งไม่กูไม่ให้เกินกูเกรงใจมึง พอถึงเจ็ดวันกูจะกลับมาหนึ่งทันที เข้าใจเออ เออ คือคือพอเจ็ดวันแล้วก็หนึ่งก็ไม่เกินใช่ไหมเดี๋ยวเกินเพื่อ เออแล้วก็ถ้าถึงเจ็ดมึงต้องหนึ่งนะ มึงอย่าให้เกินนะเกินกูฆ่าทิ้งแน่ ต้องกลับมาหนึ่งนะครับตกลง มาเจ้ามือนี่เลยเปียกจอยตายโหงเลย แล้วฟังว่าจามนุษย์กูกระจุดศรัทธา มันบอกว่ายาดีเพื่อตีน้องกูหาย เยอะตีหนึ่งตึงแล้ว หลับตะวันวังปลายนำตามใจก้าวตีผัก แล้วทำนักมา ไประวังขึ้น ทีหลัง โชคดีจริงๆ มาถึงเมืองยักษ์เป็นเวลาค่ำคืนพวกชาวยักษ์หลับสนิท กอดข้าไว้แน่นนะกลิ่นมนุษย์นี่ทำให้จมูกยักษ์ที่มันเก่งมันไวตื่น อีกไกลไหมล่ะไม่ไกลเห็นแสงสว่างรำไรอยู่นั่นแหละ หน้าที่พักตำหนักของทานตะวัน มีรูปร่างหน้าตาเหมือนชาวมนุษย์ เอ้ย ลงลงลงถึงแล้วถึงแล้ว เอาแยกกระดอกเลย มียาอะไรดีๆรีบรักษานะ สว่างขึ้นมาพ่อมาเยี่ยมแล้วเจอพวกมึงมันแดกหมด เอา ตอนนั้นมองเห็นหน้าเจ้าก้าวปอ ตอนนั้นยิ่งเออน้อง มีสบาย มองหน้าเจ้าก้าวปองนี่น้องมีสบาย หน้าละไม้ใครมนุษย์ เปียกหน้ามองและสุดสงสาร สามนุษย์พุทธกำเนิดเกิดเมืองมานแล้วนงกลานมีสบาย นั่นบอกว่าใจเห็นใจ เธออย่าหมดแต่มองน้องกูเดียวไปเลย สว่างขึ้นมารุ่งเช้าพ่อมาเยี่ยมอีทานวันเจอพวกมึงมันแดกหมดไม่เหลือสักตัวนะ อ๋อเล่นมึงไม่บอกว่าอยากพอมึงกินมึงห้ามเลยห้ามไม่ได้หรอก เมืองยักษ์ลูกยักษ์ดื้อพ่อไม่ได้พ่อต้องการอะไรต้องให้มันนั่นมันเรียกยักษ์อื่นมาตีกูตาย เอ็งไม่บอกดิโอเมืองมนุษย์บอกพวกมึงไม่มาดิช่วย ช่วยแล้วเปียก สินค้านี้ชื่อแล้วไม่รับคืนดิ กูว่าเตี้ยตายมึง อ้าวแต่มึงจะรักษายังไงมายืนมองไง แปลกใจที่มนุษย์มาเกิดในเมืองยักษ์และเหมือนมนุษย์เออเหมือนพวกมึงนั่นแหละ จะถามประวัติความเจ็บป่วยสักหน่อยถามว่าไง ทานตะวันตอนเริ่มป่วยมันเป็นอะไรอ๋อกูผิดหวังแล้วไอ้เปรต กูคิดว่ามึงจะเป็นหมอดีหมอเก่งมึงมาถามบ้าๆตอนเริ่มป่วยมันก็เป็นไข้สิ มันเป็นอะไรอ่ะ ก็ใช่มันเป็นไข้เลยเพราะอะไรเพราะมันไม่สบาย ไกลๆดูวันไหน บุญน้ำบุญน้ำ ทำไมกูตรวจเอง มึงมาได้ไหมไม่ค่อยยาวว่าปลายม่วง ปัดเปลือโอ้ แล้วไม่ค่อยพอนโดม่วงเลยมึงนี่ค่อยเปลือกูแม่ยายไปค่อยรู้ม่วงยำ ไม่ค่อยอย่าว่าโดม่วงขนาดนอนลงแล้วยังค่อยไม่ตึงเออไม่จะมันยาวเด็กมึง คุยชัวเอง ถ้าว่าเปลือคือเราต้องรู้ประวัติว่าความเจ็บป่วยมันเริ่มมาจากอันไหนจะได้รู้ จะได้รักษาได้ตรงโรค บอกกูตัวเอง เอามาเข้าไหมเปลี่ยนหม้อ หม้อนู่นไม่เกี่ยวชาญ นี่น้องมึงบ่ยิ่งใช่นี่มันยิ่งตั้งแต่เกิดแล้วนี่กูรู้โอ้ยอดไว้มึงรู้ได้ไงวะ <laughs> ใช่น้องกูเป็นผู้หญิงตั้งแต่มันเกิดอ๋อต้องรุ่นนี้ดอกก็ปอบกัน ค่อยวันจุกคอแห่งเดียวกัน เลือดเชื้อเลยน้องมึงพึ่งพึ่งไข้บ่ไม่บายนี่ใช่มันเพิ่งเป็นไข้เมื่อมันไม่สบายตอนแรกมันบายบายอยู่มันไม่ใช่ไข้นั่นน่ะสิทำไมมึงรู้อ่ะหมออย่าขวาป้าอย่า มึงพอจะรู้แล้วว่าวันที่มันไม่บายเป็นไข้ มันกินอะไรตกใจไรเห็นไรใครทำไรมันมั่ง โอ้ลืม ยักษ์ไม่มีอดีตยักษ์ไม่มีอนาคตไอ้เดี๋ยวนี้สบายก็พอแล้ว ของที่ผ่านมานี่กูลืม แล้วกูสิ่งที่ลืมไอ้หมอเปียกกูนึกไม่ออก เหมือนกับกูทำไมกูกูก้องที่นึกไม่ออกกูลืมเออเหมือนกันเลยนะเราเออ มึงมึงค่อยๆคิดเลย คิดไปกี่วันกี่วันเนี่ยจนถึงวันมันคลายมึงอย่าคิดทีเดียว เออนะอืม อ๋อกูนึกออกแล้วเออถ้ามึงนึกออกกูรู้ว่ามึงจำได้เออใช่กูเพิ่งจำได้มันนึกออกโอ้นี่หมอเทวดาจริงๆเว้ย พักจำไรนี่คนเราเก่ง เปรตในเมืองมนุษย์กว่าป้ามามีกาในเมืองยักษ์ ก็เหมือนกี้มึงไงมึงไม่เอาแล้วว่ามู่ชอบเออจริง มันเป็นเพราะอะไรอ่ะ วันนั้นมียักษ์กลุ่ม ต้องการจะยึดอำนาจพ่อเพลิงกัน วางแผนปรุงอาหารที่พ่อโปรดปรานคือต้มยำช้าง เชิญพ่อไปกิน ไม่ต้องเล่ากูรู้แล้วมึงรู้ได้ไงกูยังเล่าไม่จบกูรู้กูหม้อ มึงรู้ว่าไง ต้มยำช้างดียักษ์ ปรุงเพื่อให้พ่อมึงกินนั่นใส่ยาพิษลงไปด้วย เพื่อใจพ่อมึงกินยาพิษโอ้โหกูกลัวแล้วหมอเอ้ย ทำไมมึงรู้อย่างนี้มันตายเห็นจริงๆกูกลัวแล้วไปลุกไปนั่งอย่าดื้อนะครับ ไปลุกไปไปครับโอ้โหรู้ทุกอย่าง กูจำเรื่องได้สักกันกันนะรุ่นนี้ และพวกอย่างนั้นมีทรยศกันเองมาเอาเรื่องความลับมาบอกผมใช่ แล้วพ่อก็เลยจับไปพวกยักษ์ทั้งกลุ่มนั้นไปยืนเรียงแถวในท้องพระโรงหลวงและเอากระบองตีกระบาลหัวกระแบะใช่หัวกระแบะ เลือดสมองกระจุยกระจายอิทานวันมันเห็นมันตกใจเสียงคำรามของพ่อที่ขู่ชาวยักษ์ดังมันฟ้าผ่าเลยได้ยินถึงบ้านเราเออใช่ได้ยินเนอะเออ ได้ยินว่าไงฮ่าเฮ้ฮ่าเฮ้ไม่ใช่ ดังว่า แสดงว่ามึงจำได้จริงกูก็ได้ยินแบบนั้นใช่ถูกต้อง ยัดแหมแปลแล้วก็จะมือลบ ยักษ์ไอ้เปรตนี่ยักษ์ อิตาตะวันตั้งแต่นั้นเห็นพ่อแล้วมันจะเป็นลมชัก ได้ยินพวกยักษ์หัวเราะหรือคำรามเสียงมันจะเป็นลมแต่พอได้ยินเสียงมนุษย์มันฟื้น โอ้ผมนึกออกแล้วแก้วอาจารย์เคยสอนใช่ไหม เสียงมนุษย์เป็นเสียงหวานเป็นเสียงของธรรมะ เสียงยักษ์คือเสียงหยาบกร้านเสียงกิเลสเสียงของความดุร้าย เสียงร้องไห้ของมนุษย์น่ะ ทำให้แสงตะวันไอ้ทานตะวันมันฟื้น ไอ้จึงเลยทำเพื่อครับ พวกเราเคยร้องเพลงเป็นบ้าง เสียงเพลงนี่เป็นเสียงที่หวานแก้วร้องเพลงทักเพลงร้องเพลงอะไร เจอก็นึกไม่ตกเลยเนี่ยกูกลัวจะยักษ์อีมาอีกเดียว นี่ไม่รู้เจอไรแล้วมันนี่กูก็แล้วน้องเปียกฮะพี่ล่วงเจอไรแล้ววะในบัตรประชาชนพงพงพอเน้นว่าจำไม่ได้ มึงเหมือนนั้นแล้วพอหนังรวมวงพอตั้งไกวเช็คมึงจำได้ไอ้ดอกแก๊สหมากองมึงหมดแก๊สมึงไม่เอาเอา เปียกพอจะร้องเพลงอะไรได้ไหม ร้องเพลงอะไรอะไรก็ได้ ให้เป็นเสียงหวานหวานใต้ดีแล้วต้องบอกว่านี้หมอเทวดามาแล้ว ทานตะวันตื่นเถอะ มากินหมอกินยาหมอเทวดา เออเอา เอาเออ มึงจะทำไงมึงอย่าเจ้าถอยหลังไปนิดนึงอะไรนะถอยหลัง ถอยทำไม กูสั่งนี่มึงไม่ต้องมาย้อนนี่มึงถอยหลังไป ได้ยินมือดิไปเลย ยินมือดิ มึงอยู่นั่นนะแต่กูไม่เรียกด้วยกรณีได้มึงอย่าเข้ามาเด็ดขาดเออไอ้จักกูละกูอ่ะครับครับครับเออ เรียบร้อยแล้วเปียกเรียบร้อยแล้ว ทำไมอ่ะเปียกมันถอยหลังทำไมมันดีตีอยู่เลย เราเล่นประกาศบอนไม่หนูยัดมึงอย่ายืนใต้กิ่งจิกเด็ดขาดที่นะเพื่อ พอ มวดมาเจ้งพลีตกใจลืมนึกว่าโล่งกลุ่มใจลุกขึ้นยืนจนกิ่งจิกหนังย้อมก็ครูปกรณ์แม่ไหน เออเปียกนี่มันฉลาด